กัดไม่โดน โอ้ยตีไปไหน โอ้ย ขยับใส่ มันเหลือแต่ปลาตัวเท่านี้ โอ้ย โอ้โหตีเบ็ดนะกู อุ้ย นี่ไง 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 บอกแล้วมาเก็บปลาทำเค็มก่อนครับ <laughs> ยักษ์ยางตามกัดอยู่นั่นนะดูอีกหน่อยเดียวก็จะหลุดแล้วไร้กาด ฝากไว้ด้วยครับผมเจ้ายักษ์ยางครับผมดี นี่เขาเรียกว่าดวงนะเนี่ยดูดิ <laughs> หน่อยเดียวโอเคครับผม สุดยอดมากครับเจ้ายักษ์ยางครับวันนี้หาปลาทำเค็มกันเมื่อวานเล่นชะโดวันนี้หาปลาช่อนครับโอเคครับผมสุดยอดมากครับวันหยุดนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงานทำนะครับวันหยุดของผมโอเคครับผมสุดยอดครับผม